สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟนะครับรถหมดสัญญาเช่านะครับออฟเป็นที่ปรึกษาการขายรถหมดสัญญาเช่าของบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับผู้จัดจำหน่ายรถหมดสัญญาเช่านะครับลำดับต้นๆของประเทศเลยนะครับ วันนี้มาอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะ พามาชมกับเจ้า Honda นะครับ Accord นะครับ Hybrid นะครับคันนี้นะครับปี 2020 นะ นี่สีเดิมโรงงานสีเทาแบบนี้นะครับ เลขไมล์130,000 นิดๆนะ นี่สวยๆเลยนะครับ เป็นรถปลดระวางมานะครับ แล้วก็มั่นใจได้เลยนะครับสำหรับ ประวัติศูนย์นะครับ มีการเข้า maintenance ที่ศูนย์เสมอนะครับ รถหมดสัญญาเช่าออฟเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถ กระบะนะครับรถทุกประเภทนะครับ จะต้องเข้า maintenance ศูนย์เสมอ นะครับ อย่างคันนี้นะ นี่ปี 20 เครื่อง 2.0 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 131,479 กิโลนะ ราคาอยู่ที่ 826,000 บาทนะ ลูกค้านะ 826,000 บาทนะ รถสวยๆเลยนะครับ ภายนอกนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ ยางนะครับผม ยางเป็นปี 2024 สัปดาห์ที่ 34 นะครับ นี่ลูกค้าเป็นของมิชลินนะ ขนาดยาง 235 45 ขอบ 18 นะครับ นี่ สบายๆเลยนะครับ กับยางมิชลินนะครับ พาไปชมภายในกันนะครับ ภายในเป็นเบาะ หนังสีดำไฟฟ้านะครับ นี่ นะครับ นี่ side airbag นะครับ ตรงนี้นี่นะ นี่ครับ ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้า แล้วก็ ฝั่ง ผู้โดยสารด้านหน้าก็ไฟฟ้านะ มีตรงนี้เนี่ยตำหนินิดนึงนะครับสำหรับเบาะนะครับ ก็มี เหมือนถลอกนิดนึงนะครับ ปึ๊บ อันนี้ได้กุญแจมาครบๆนะครับ ลูกค้า2ดอก นะครับ ภายในกันนะครับ ภายในจะเป็น ไฟฟ้าออโต้นะครับ คู่บานหน้านะ แล้วก็ปรับเซตนะครับตามสรีระได้นะครับ2โหมด ก็เปิดนะครับ เปิดท้ายนี่ได้เลยนะ แล้วก็ด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวทิป ควบคุมตัว หน้าจอนะ นี่ Push Start นะครับ พวงมาลัยเนี่ยอัดแน่นไปด้วยฟังก์ชันเลยนะครับ ก็ ปลายนิ้วมือนะครับ ในการปรับเปลี่ยนคลื่น ความดังลดความดังของวิทยุนะครับ ก็เปลี่ยนโหมดได้ที่มือซ้ายเลยฝั่งนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของ Cruise Control นะครับ ก็คือการล็อกความเร็วนะครับ แนะนำว่าถ้าเราไปไกลๆ แล้วก็ระยะทางตรงๆนะครับ ไม่มีรถข้างหน้ามากนักนะครับ ก็สามารถที่จะล็อกความเร็วนะครับ 80 อย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็จะได้พักเท้าข้างขวาเราได้นะครับ มี Paddle Shift นะครับ นี่มีเกียร์ Paddle Shift ด้วยนะครับคันนี้ สุดๆเลยนะครับ แล้วก็ เวลาเราเลี้ยว กดเลี้ยวไฟ ด้านซ้ายครับก็จะมีกล้องนะครับขึ้นมาที่หน้าจอหรือว่าเราสามารถกดตรงนี้ก็ได้นะกดปุ๊บมันก็จะมีภาพ นะครับเพราะว่าเราจะมีกล้องอยู่ตรงในส่วนของกระจกนะครับมองข้างด้านซ้ายนะ ก็ปิดไปนะครับหรือว่า เราจะเนี่ยอันนี้เอาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับเห็นไหมมันก็จะมีภาพขึ้นมาเลยนะ ในส่วนของหน้าจอก็จะเป็นทัชสกรีนนะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับสองฝั่งนะปรับได้นะครับใครหนาวก็ เพิ่มอุณหภูมิให้นะครับ ด้านนี้จะมี Wireless Charging นะ สำหรับโทรศัพท์รุ่นที่รองรับ Wireless Charge นะครับแล้วก็มีในส่วนของUSB นะครับชาร์จมือถือได้หรือว่าจะเป็น power นะครับ outlet ตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะ เกียร์ออโต้นะครับมีโหมดนะครับ Econ Mode แล้วก็สปอร์ตนะครับนี่นะครับแล้วก็จะมีตัวเบรกมือไฟฟ้านะ สวยๆเลยนะครับแล้วก็ตัดด้วยลายไม้ นะครับนี่ตามสไตล์ Honda นะครับ ชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนี่สวยๆมีแอร์ตอนหลังให้นะครับมีจุดชาร์จให้2จุดนะอันนี้เดี๋ยวเอาเปิดแอร์ก่อน ปึ๊บนี่เย็นๆเลยนะ แล้วก็มีจุดชาร์จให้2จุดนะครับแล้วก็ตัวพนักเท้า แขนด้านนี้นะครับนี่เปิดมาก็จะ เท้าแขนได้แล้วก็สามารถวางแก้วน้ำได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เนี่ยก็จะมีการเปิดหยิบของนะครับในส่วนของตัวฝากระโปรงหลังได้นะครับตรงนี้อึ๊บกดตรงไหนไหมอันนี้ก็คือฝากระโปรงท้ายเราก็สามารถหยิบของนะครับจากภายในรถได้แบบฝนตกเงี้ยครับ ฝนตกแล้วเราไม่อยากจอดรถอะไรเงี้ยครับเราก็สามารถที่จะดึงร่มดึงอะไรออกจาก ฝากระโปรงหลังได้นะ มาที่ฝากระโปรงหลังนะครับนี่แบบนี้เลยที่เราเปิดออกมาจากช่องนู้นนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะ นี่มี ในเก็บตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่นะลูกค้านะมันจะเป็นชุดซ่อมฉุกเฉินนะ นี่เห็นไหมมันจะเป็นปั๊มลมแบบนี้แล้วก็มีในส่วนของตัว น้ำยาก็สามารถที่จะเติมลมได้เลยนะ เดี๋ยวลองดูข้างล่างนี้เลยไหมนะครับ ยุคใหม่มันจะไม่มียางอะไหล่นะลูกค้านะมันก็จะเป็นประมาณ ชุดซ่อมฉุกเฉินนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปปะที่ศูนย์บริการนะครับเรื่องเกี่ยวกับการยางนะครับ นี่มีกล้อง มองหลังถอยหลังนะครับแล้วก็คีบ เสา อากาศนะครับเป็นคีบฉลามนะ แบบนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูฝากระโปรงนะครับห้องเครื่องกันบ้างนะครับเครื่องขนาด 2.0 นะครับ145 แรงม้านะ อึ๊บ นี่ นะครับตัว ตัวนี้นะครับจะเป็น โช้คนะครับ ก็จะเป็นฝากระโปรงโดยโช้ค คุณผู้หญิงเนี่ยก็เปิดขึ้นแล้วมันก็จะดีดขึ้นได้เลยนะครับ ไม่ต้องหนักเหมือนจะมีตัวที่ มาเป็น เท้าตรงนี้นะนี่ นะครับ นี่น็อตเดิมๆนะครับ ไม่ผ่านการแกะไม่ผ่านการไขนะครับ สวยงามเลยนะครับ สติ๊กเกอร์มอกนะครับ ทุกอย่างนะครับ อยู่ตรงปกติหมดเลยนะ นะน็อตเดิมๆนะครับ สวยๆนะนี่ ซีลยาแนวนะครับ แล้วตัวเครื่องนะครับ นะครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ตัวไฮบริดอ่ะมันรับประกันกับตัวศูนย์ Honda อยู่แล้วนะครับ10 ปีนะก็รถปี 20อะครับ ก็นับไปอีก10 ปี นะครับแล้วก็อันนี้ปี 20 อันนี้ปี 25 ก็ยังใช้ยาวๆได้เกือบ 5-6 ปี 5 ปีนะครับนี่ ครับยังรับประกันอยู่ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะแต่ลูกค้าก็ต้องไป maintenance ตามรอบเขาด้วยนะอันนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับต้องไป maintenance ตามรอบศูนย์กำหนดด้วยนะครับ นะ นี่สวยๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Accord Hybrid นะนี่เป็นรถหมดสัญญาเช่าด้วยแล้วก็ warranty ก็มีแบตเตอรี่รับประกันโดยศูนย์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวออฟเนี่ยมีประกันให้1 ปี 20,000 โลนะครับระหว่างเครื่องเกียร์นะ นี่ นะฝากไว้ด้วยนะครับ Accord เลขไมล์ 131,479 กิโลเมตรนะครับราคา 826,000 บาทนะซื้อสดไม่มีบวก VAT นะครับซื้อสดไม่มีบวก VAT แล้วนะครับ ราคานี้เลยนะครับ ซื้อสดลูกค้าไม่ต้องบวก VAT นะแต่ถ้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยจะมี VAT นะครับทุกๆสถาบันการเงินนะจะมี VAT นะ แล้วก็มีดอกเบี้ยนะครับก็ลูกค้าอยากจะให้ออฟ คำนวณค่างวดเบื้องต้นให้ก็ได้นะครับ4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปีนะครับรวมไปถึงนะครับลูกค้าอยากวางดาวเพื่อลดยอดจัดแล้วก็ลดยอดผ่อนก็ได้เช่นกันนะ แล้วก็ไม่ได้มี VAT ในส่วนของเงินดาวนะลูกค้าดาว100,000ก็จ่าย100,000นะครับในส่วนของเงินดาวนะครับไม่รวมกับประกันนะครับเพราะว่าไฟแนนซ์เนี่ยจะมีประกันภัยครั้งแรกกับเขานะครับปีแรกกับเขาจะบังคับทำนะครับ แต่ถ้าซื้อสดคุ้มครับ ไม่มี VAT นะครับแสนละ 7,000นะครับ ลูกค้าลองเอาง่ายๆเอา8คูณ 7,000นะครับนั่นแหละครับก็เป็น VAT ต่างหากนะครับถ้าลูกค้าซื้อสดแต่ของออฟเนี่ยราคา 800,000นะครับ 862,000 บาทนะครับก็ซื้อสดก็ราคานี้เลยมีค่าโอนกรรมสิทธิ์ 2,700 บาทนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะถ้าท่านใดสนใจรีบเลยนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0632290535 นะครับ 0632290535 นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ออฟได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ออฟด้วยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลยนะ สวัสดีครับ